3มาอารามใจมา900 K1ไปไหนเพื่อนไอ้สวยงามเพื่อนรักประมาณหนึ่ง โอ้ย23
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
โอเคเพื่อนครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้นะเกมของ Speed Winner ของเราเงี้ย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  มาจัดกันดีกว่าเพื่อนครับมาวันนี้ทุนที่499เลขมหามงคลเช่นเดิมนะจ๊ะไป bet 10ไปก่อนโอ้ยมีประแจมีปั๊มน้ำมันลูกเคอะไรมาตอนนี้ขอถุงน้องอุ้มน้องอุ้มน้องอุ้มหนึ่งเพื่อนน้องอุ้มน้องอุ้มมือกูไปไหนถุงมือโอ้โหคูณ3มาโป้งมาก่อนเลย270ไปครับไปยาวใส่30ไปเลย อย่างแจ๋วอุ้ยเข้าฟรีไปเลยมาสิแม่มึง อันปังไง แหมที่แหมชื่อบวกคูณ3มาแล้วอุ้ย เรซิ่งของเราถ้ามันเข้าฟรีนะบอกเลยนะคูณมาต่ำๆจัดหนักนะมึงเอ้ยเต็มเถื่องเต็มบาเทืองเอาเต็มบาเทืองสวยงามมารามแต่ดอกนี้ไปเพื่อนเอาเต็มบาเทืองก็มา270ขอคูณอีกคูณอีกกดไปเลยโอ้โหคูณไปไหนก่อน คูณมา4เป็น7แล้วไงล่ะใครแค เคเริ่ไงล่ะ2อุ้ยดอกนี้มาเต็มเทืองเอาเต็มเทืองมากคูณ11โป่งปากมาตอนนี้3,200เฮ้ย อะไรซิงจิงกะเบล อะไรเป็นเลซิงจิงกะเบล เลซิงจิงกะเบล คูณ14มาอีกหนึ่งดอก315สุดท้ายแล้วเรา สุดท้ายแล้วนะเสร็จแล้วได้กราบเธอไหม โอ้โหปังอยู่นะ3,700ครับ เอาไงต่อดีเพื่อนใส่ bet 100ไป ดอกเดียวไอ้ซอก bet 100ไปอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะคิวหนึ่งมาสวยงามเพื่อนเคเรอร์กุบกับอเกเรอร์เจเจมาแทนโอ้ยเก็บมา ไอ้ดึงลงมาไอ้ดึงไอ้ ดึงลงมาไอ้ ยังไม่ลงดึงลงมาก็ดึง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 นะโมนะโมมันก็จริงๆอะไรตั้งตั้งตั้งดึงลงมาตะกี้นะเรียบร้อยมา5ตัวเอาแล้วมึง bet 100กูได้เลิกมาปั๊บเลย โอมสิทธิข้าวปืนเจริญสีลูกมีคนรักคนเมตตา เคมาก่อนคูณมาก่อนเพื่อนขอคูณนะคูณ3โอเค อาหลับได้เปล่า มาอีกมาหนักๆครับขอบคุณเยอะครับเอาอีกครับกูรบลูกประแจดอกนี้มาเพื่อนสวยงาม220ไหลไปเราคูณ6โป้งปังกระมังซักผ้ามา1,300เอาอีกเป็นกูรบมาประเกินเป็นคูณไปคูณ12ขอหนึ่งดอก ไอ้ทุยดอกเดียวไอ้สองคืนนี้พี่จองก็มุมด้านไหน 15หมุนคูณ16 K โอ้โหตุกกลับคูณ18ไปแล้ว ขอดอกเดียวไอ้สองโอ้ยลงให้กูหน่อยลาว ลงไปกูหน่อยลาวเจเรกูกลับมีลูก10ดอกนี้ก็สวยดีพี่เต็มคาราเบล40 J3 มารับใจมา900 K1ไปไหนเพื่อนไอ้สวยงามเพื่อนรักประมาณหนึ่ง โอ้ยคูณ23ไปดีมา26,000โอ้โห อุ้ย กูเลิก มาคูณอีก9สุดท้ายแถมหน่อยลาวแถมหน่อยลาวโอ้โหไปคูณ37ลาว พอเลิกปรับบัคเกอร์27,000ดอกนี้ไปเพื่อนโอเคเพื่อนพอเลิกแล้วผมวันนี้รายวันที่ประมาณ32,000นะเพื่อนสำหรับเลซิ่งของเราโอเคชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะบ๊ายบาย